เล่เข้ามาเล่เข้ามาร้านดอกไม้เปิดแล้วจ้า เฮ้ยทำไมไม่มีคนมาซื้อสักทีอ่ะเนี่ยฮะดูสิรอตั้งนานแล้วเนี่ยจนดอกไม้เหี่ยวหมดแล้วว่ะเฮ้ยแต่ว่าวันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่าเฮ้ย เอ๊ะ นี่ใครอ่ะ อุ๊ย เป็นเด็กนี่นา เฮ้ยหนูจ๋าหนูจ๋าไม่ต้องร้องนะ
พี่เฉาพี่เฉาคนสวย
โอ้โหไม่ต้องชมหรอกเพราะเราสวยอยู่แล้ว
คือว่า
คือว่าอะไรหรอ
หนูทำไข่หายค่ะ
เอ๊ะทำไข่หายหรอ
ใช่แล้วค่ะหนูทำไข่หาย
แล้วไข่อะไรอ่ะ
ไข่อีสเตอร์ค่ะ
ถ้าเป็นอีสเตอร์แล้วก็หนูคงเป็นกระต่ายบันนี่สินะ
ใช่แล้วล่ะค่ะหนูเป็นกุต่าย
อ๋อดูจากหน้าตาก็รู้แล้วแหละว่าเป็นกุต่าย
พี่สาวคนสวยช่วยหนูตามหาหน่อยได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วเรื่องนี้พี่ถนัด
จริงนะคะ
จริงสิจ๊ะ
หนูไม่รู้ว่าหนูเอาไปวางไว้ตรงไหนบ้างสิ
งั้นเริ่มจากตรงนี้เลยก็แล้วกันนะใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ค่ะไข่อีสเตอร์ของหนูมันจะมีประกายระยิบระยับค่ะ
ปากกายละยิบยายยับเลยเหรอ
ระยิบระยับค่ะ
แล้วตรงนี้ก็น่าจะไม่ใช่เอ้ยนี่เปล่า
ฮะ
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเฮ้ยดีใจจังเลยเย้ เย้ ในที่สุดก็เจอสักทีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเดี๋ยวเปิดดูก่อนเย้
ได้อะไรอ่ะ
นี่ค่ะเป็นไดโนเสาร์
โอ้ยเหมือนจอร์จเลยแฮะ
น่ารักใช่ไหมคะ
น่ารักมากเลยล่ะ
คือว่า ยังมีอีกหนึ่งใบนะคะ
เอาสรุปมีกี่ใบอันเนี้ย
ความจริงแล้วมีหลายใบมากๆเลยแต่ว่าวันนี้หนูต้องตามหาให้ครบ2ใบก่อนค่ะ
แล้วในนี้มีไหมอ่ะ
ไม่รู้หนูจำไม่ได้ว่าหนูเอาไปวางไว้ตรงไหนบ้างค่ะ
งั้นน้องไปตรงไหนมาบ้างอ่ะ
หนูไปสนามเด็กเล่นค่ะ
ฮะสนามเด็กเล่นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
โอ้ยตามหายากแล้วสิตรงนี้
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ค่ะสนามเด็กเล่นของพวกหนู
พวกหนูเหรอ
ใช่แล้วหนูเป็นกุต่ายหนูก็ต้องมาเล่นตรงนี้ค่ะ
อ๋อมีหลายคนไหมเนี่ย
มีเพื่อนหนูอีกคนค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ไปเล่นตรงไหนแล้วค่ะ
โอ้ยไม่เจอเลยอ่ะ
เจอไข่ของหนูไหมคะ
ไม่เจออ่ะ
ไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้
ตรงนี้ก็ไม่มีแทมโบลีนก็ไม่มี
ตรงนี้ก็ไม่มีค่ะพี่ขา
โอ้ยหลังเก้าอี้ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนอะฮึก
งั้นเอางี้ดีกว่าเราไปแบบสำรวจรอบนอกเกาะบริเวณนี้กันดีกว่าไหมอ่ะ
อะฮึก ก็ดีเหมือนกันนะคะพี่สาว
ไอ้ตรงนี้ไม่มีอ่ะมีแต่ไฟ
ตรงนี้มีหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยทุ่งหญ้าในนี้มีอะไรไหมเนี่ยได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะ
เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหรอ
ใช่แล้วล่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ยอุ๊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 ยตรงนั้นมีประกายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อันนี้เหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะสุดยอดไปเลย
เย่เย่เย่ในที่สุดก็เจอ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
เอาแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ได้อะไรอ่ะ
นี่ไงไข่กุ๊กไก่ของหนูเองค่ะ
เหมือนแครอทอันใหญ่เลยแฮะ
สุดยอดไปเลยเนาะ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
พี่เป็นคนดีจังเลยอะ
ฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าความจริงแล้วอ่ะนะหนูเป็นเจ้าหญิงกุตาย
เจ้าหญิงกูตายเหรอ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะเสกให้ตกน้ำช่วยด้วย
เอาเหรอขึ้นไปขึ้นไปสิ
ช่วยด้วย
ขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้อะขึ้นไม่ได้เดี๋ยวคาถาเปียกน้ำช่วยด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อุ้มฉีอุ้มฉี
นี่เอมี่เอมี่อุ้มแล้ว
ตกใจหมดเลยอะ
ไง
เดี๋ยวพูดต่อพูดต่อคือว่าความจริงแล้วอะนะหนูเป็นเจ้าหญิงกุตาย
อ๋อเจ้าหญิงกูตายเหรอ
ตามมาตามมาเดี๋ยวจะให้ของขวัญนะ
ของขวัญคืออะไรอ่ะ
เอาเถอะนะตามมาเถอะนะตามมาตามมา
จะมา
ใช่แล้วตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาเย้วมาเย้ว
เป็นของขวัญชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยล่ะ
แล้วทำไมเราถึงมาที่ปลูกบ้านล่ะเนี่ย
เอ้าก็นี่ไงของขวัญ
คือบ้านเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวไล่เวทมนต์ก่อนมาเลือกก็กึ๋ยบิบบิดีบับบิดีบู เย
ว้าว
้
สวยจังเลย
สวยนะสวยนะ
โอ้ยเป็นบ้านกระต่ายอีเตอร์เหรอ
ถูกต้องถั่วต้ม
ถั่วต้มไว้เดี๋ยวคำนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย
ฮะ โอ้ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
จะมีอะไรได้ยังไงอ่ะก็เขาเป็นเจ้าหญิงกุต่ายเขามอบบ้านให้ตัวก็แล้วกันนะ
เฮ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
และจะบอกว่าข้างในบ้านน่ะนะมันมีบางอย่างด้วยแหละ
มีบางอย่างความลับเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอกให้ไปตามหากันเอาอ๋อนั่นไงเพื่อนหนูมาแล้ว
ฮะใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
กวางเหรอ
ถูกต้องถั่วต้ม
เฮ้ยถั่วต้มอีกแล้วเหรอ
ฮะ เอ้ยถูกต้องถูกต้อง <laughs> นี่ไงเพื่อนหนูเป็นกวางอ่ะ
กวางเลนเดียว
ใช่แล้วเราวิ่งเล่นกันอยู่ในป่าวันนี้ออกมาเล่นด้วยกันตามหาไข่ไม่เจอทำไข่หายฝากเพื่อนๆตามหาด้วยนะ
เอาแล้วกวางเนี่ยมีตัวเดียวเหรอเนี่ย
ก็วันนี้ขนมาแค่ตัวเดียวอ่ะมากันแค่สองคนน่ะสองตัวเนี่ย
เฮ้ยตัวเล็กเหมือนกันเลยแฮะ
ปาเข้าบ้านกันดีกว่า มาเร็วมาเร็วข้างในบ้านมีขนมเยอะด้วยนะ
เฮ้ยขนมเยอะเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเอากวางมานี่แนวกวางกวาง มาช้าจริงๆเลยนะตัวเธอ
มันไปชั้น2กันเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะจะบอกว่าพี่กวางของหนูนะทำกับข้าวอร่อยมากเลยโดยเฉพาะขนมนะ
ขนมเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวมานั่งคอยดีกว่า
มาแล้วเห็นพี่ฝนไหมอะรู้จักพี่ฝนเปล่า
ใครเหรอพี่ฝนใครเหรอ
พี่ฝนน่ะ
ใครเหรอพี่ฝนน่ะ
ผมแดงๆสวยๆอะ
ใครผมแดงๆสวยๆไม่รู้ชีรู้แต่ไข่อันเนี้ย
ไข่เหรอ
<laughs> ไข่อันนี้สวยอะเปล่าวะ
สวยดีนะใครเป็นคนวาดล่ะเนี่ย
ไข่อันใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยอยากจะบอกว่าไข่อันนี้ดูท่าทางจะมีความลับนั่นเนี่ย
เฮ้ยความลับเหรอ
ถั่วต้ม
เฮ้อะพี่ฝนหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
ฮะ
นี่กินอันนี้กันดีกว่า
อะไรเนี่ย
กินอันนี้กันเถอะ
งงเลย
นี่กวางทำอะไรให้พวกเรากินเนี่ย
เฮ้ยกวางทำขอนไม้
ไม่ใช่ขอนไม้ชั้นหน่อยนี่หอมหอมขนมเค้กขนมเค้ก
อ๋อขนมเค้กนี่เองเอมี่กินข้าวผัดดีกว่า
มาแล้วมาแล้วพวกเรามากินขนมด้วยกันดีกว่า
ขนม
ถูกต้องถูกต้อง
งั้น แต่ว่าเอมี่กินของหนึกของหนัก
ของหนึบเหรอ
ของหนัก
<laughs> ของหนึบมาจากไหน
ของหนักของหนัก
<laughs> เอากินกันกินกันมางำงำแล้วนะ อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย
อร่อยมาดูชั้นสองกันดีกว่าเร็วๆมีชั้นสองด้วยนะ
ชั้น3
เอาชั้นสามเหรอ
ใช่ชั้น3
อ๋อนี่ไงนี่ไงว้าวสวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเก้าอี้เป็น ABC ด้วยอ่ะ
ABC งั้นเหรอ
นี่เอมมี่เอาดอกไม้มา
พี่เอมมี่เอาจากไม้มาเหรอ
ใช่
เออพี่เอมมี่รู้จักชื่อหนูหรือเปล่าอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อบันนี่ไง
บันนี่เหรอ
ใช่แล้วหนูชื่อว่าบันนี่พี่ชื่อเอมมี่ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่เอาเรารู้ชื่อพี่ได้ยังไงอ่ะ
อ่ะก็พี่เป็นคนพูดเมื่อกี้นี้ไง
อ๋อพูดหลายรอบ
ใช่แล้วจำได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะห้องนี้ไม่เห็นจะมีความลับอะไรเลยอ่ะ
มีตู้ปลาเอาแล้วความลับนี่เอานิสัยมาจากไหนเนี่ย
ฮะไม่รู้สิพี่สาวพี่สาว มานี่แล้วมานี่แล้วนี่ข้างบนนี้มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเครื่อง cast เกม
เครื่องอะไรนะ
cast เกม
เครื่อง cast เกมเหรอเพราะพี่เอมมี่เป็นนัก
ใช่
cast เกมด้วยเหรอ
ใช่เป็นสิเป็น
โอ้ยสุดยอดเลยอะเก่งจุงเบยนะหนูก็อยากเป็นมั่งเหมือนกันนะนี่อะไรเนี่ย
อ่างอาบน้ำสกุชชี่เปล่า
อ่างอาบน้ำชากุชี่เหรอ โหเตียงนอนก็สวยสวยพี่กวางเจออะไรมั่งยังอะ ยังไม่เจอเลยเหรอไปชั้นต่อไปกันดีกว่าพวกเรา
ชั้นต่อไป
ชั้นอะไรอ่ะ
ชั้น 4
ชั้นสี่เหรอ
ใช่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วแหละ
ฮะฮะ อายเหรอนี่อะไรอ่ะ
อายโย อายโยโยอะไรเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
อายโยโย
ไข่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 
เดี๋ยวอายโยโยนี่คำคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย
ไข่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 
ไข่
ไข่อะไข่อีต้าของหนูเอง
เอาแล้วทำไมไข่มันใหญ่จังเนี่ย
ก็ไข่ใบมันใหญ่ไงหนูเอามาแอบเอาไว้ไง
โอเค
ว่าแต่ความลับอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอชักทีแฮะ
มามีที่นอนกูต่ายด้วยอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วอยู่ในประตูเสื้อผ้าเนี่ยเปล่าอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงๆด้วยแฮะ
เนี่ย มีแต่เสื้อผ้าเนี่ยของใครอ่ะเอ้ยกลิ่นคุ้นๆนะเนี่ย
หาไม่เจอสักทีง่ะ
ข้างล่างเปล่าเนี่ย
ข้างล่างเหรอ
ใช่เมื่อกี้เอมมี่สังเกตเห็นไข่แตกอ่ะ
จริงอะ
ใช่ไข่แตก
ไข่แตกเหรอ
ใช่ไข่แตก
ไหนไข่แตกตรงไหนอะ
นั่นไงคุยไข่แตก
ไข่แตกอะไรอะ
เนี่ยไข่แตก
ไหนไข่แตก
ตรงนี้ตามมาที่
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ไข่แตกมันมีรอยร้าวอ่ะเราต้องเปิดมันออกเปล่า
อ๋อเปิดได้จริงๆด้วยอะ
อุ้ย
พี่เอมมี่ฉุดย่อยเลย
นี่มันอะไรอ่ะ
ไม่รู้จิ มันคือวงแหวนเวทมนต์หรือเปล่าอะ
ดูหนอน
รู้หนอนเหรอ
ใช่
แล้วต้องทำไงต่ออะ
ทำไงอ่ะเข้าไปไหมอ่ะ
เข้าไปเหรอ
ใช่อ่ะ
เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยฮะอะไรเนี่ยอะไรอ้าวนี่เรามาไข่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ่ะ ทำไมไข่มันใหญ่จัง
เอาก็ไข่อีสเตอร์ใบใหญ่ไงเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วมันต้องมีความลับตรงนี้แน่นอนเลย
เดี๋ยวเอมมี่ไปเอาไข่ออกมาก่อนนะ
ไปเอาไข่เหรอ
ใช่เอาไข่มาวางไง
อ๋อนี่ไงเราก็พกไข่มาความจริงแล้วเอาไข่เราก็ได้แล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ได้ยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
มายังอ่ะมายังมายัง
ยังนี่ไงเนี่ย
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว
วางดิวางวางวาง
วาง
วางดิวางดิ
มันหนักอะมันหนัก
ก็วางดิหนักก็วางดิ
อ่ะวางเรียบร้อยเฮ้ย
เย้
โอ้
ในที่สุดก็เจอชักทีนะความลับอ่ะให้เลยเนี่ยของขวัญกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่ะเปิดจีเปิดจีเปิด
เอ้ยได้นักดับเพลิงมาด้วยอ่ะ
ได้น้ำแต่เพลิงเหรอเฮ้ยเราได้อะไรมาเนี่ย
ศาลเจ้าเหรอ
ศาลเจ้าเหรอเอาไปทำอะไร
เอาไปไหว้พระเปล่าพี่ฝนบอกว่าทำบุญตักบาตร
อย่างนั้นเลยเหรอเฮ้ยแสดงว่าพี่ฝนน่ะเป็นคนดีน่ารักนะเนี่ยนะ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยไปเอากุต่ายตัวนั้นมาจากไหนอะ
รู้จักพี่ฝนด้วยเหรอ
ฮะอะไรนะ
รู้จักพี่ฝนด้วยเหรอ
อ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้หรอกกูต่ายตรงนี้มาจากไหนอะ
ตรงนู้นไงตรงปูน
ปูนไหนอะ
ข้างหน้าแล้วเนี่ยแหละ
ข้างหน้าอ้อนนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยฉุดยอดไปเลยอะ โอ้ยได้ของขวัญเยอะแยะเลยกวางก็เจอเหมือนกันงั้นพวกเราไปหน้าบ้านกันดีกว่านะเดี๋ยวไปวางไข่อีสเตอร์ก่อน เดี๋ยวเราไปวางไข่อีสเตอร์ก่อนนะเดี๋ยวบันนี่วางไข่ไว้ให้เพื่อนๆมาตามหาเยอะๆก็แล้วกันนะ
วางไข่เลยเหรอ
ใช่ๆต้องวางไว้แถวๆนี้แหละวางไว้เยอะๆมาเก็บกันนะทุกคน
อึบวางเอมี่ไม่มีไข่แล้วอ่ะ
ฮึบ ฮึบวาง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 ลงไปเยอะๆเลย ฮึบฮึบ
ไข่เยอะอย่างนี้หาง่ายอยู่แล้ว
อย่าลืมมาตามหากันนะ เย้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 
โอ้ยบ้านอย่างใหญ่จังเลย
อะดึงดิอะดึงดิอะดึงดิ
เฮ้ย ดึงดื้อ
ฮะ
ดึงดื้อเหรอ
เออ เอาจะบอกให้ก็ได้ความจริงแล้วเนี่ยนะ
เออ เออ
บันนี่อะนะ
เออ
ก็คือ
อะ
พี่ฝนเองอะ
ไอ อะไรอ่ะ ว่าแล้วคำคุ้น
คุ้นๆยังไงเหรอ
คุ้นๆเนี่ยถั่วต้วมมาถั่วต้วม
เอาจริงเหรอถั่วต้มเหรอ
ใช่
แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน
บ๊ายบาย
บุยบุย